อิกัวนาบก หรืออิกัวนากาลาปากอส หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดในกาลาปากอส อิกัวนาบก กิ้งก่าสกุลหนึ่งในวงอิกัวนา แม้จะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว แต่ไม่มีอุปนิสัยดุร้าย เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัว มันหากินเฉพาะบนบกและกินพืชเป็นอาหาร เช่น กระบองเพชร โดยเฉพาะกระบองเพชรซานตาเฟ่ ซึ่งก็เป็นพืชถิ่นเดียวของหมู่เกาะกาลาปากอสเช่นเดียวกัน เกาะที่สามารถพบอิกัวนาบกได้มากที่สุด คือเกาะซานตาเฟ่และเกาะเซาท์พลาซา ครั้งหนึ่งพวกมันเคยถูกเหล่าทหารผู้ดูแลเกาะยิงไปจนเกือบสูญพันธุ์ แต่ก็มีผู้มาพบเห็นเข้า จึงมีคำสั่งจับพวกมันย้ายเกาะและรอดมาได้ นอกจากนี้ชาร์ลส์ ดาร์วินได้เคยกล่าวถึงอิกัวนาบกไว้ว่า สัตว์น่าเกลียด มีสีส้มอมเหลืองอยู่ด้านล่าง มีสีน้ำตาลอมแดงอยู่ด้านบน จากมุมมองต่ำที่ใบหน้า พวกมันมีลักษณะที่โง่เขลาอย่างแปลกประหลาด ปัจจุบันอิกัวนาบกสามารถจำแนกได้เป็น 3 ชนิด ซึ่งทั้งหมดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ครับ